อุ้ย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 ดึงไม่อยู่ดึงดึงดึงไว้เพื่อน yes ก่อนจะไปดูคลิปขอโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ เบื่อหรือไม่กับการที่ต้องมาเปิดคอม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะ เอ เอฟ เค เกม Soul อาร์ เอ็น จี หรือไม่ก็เกมใดๆก็ตามใน Roblox เรามีทางออกให้คุณ นี่เลยครับแอป ยู จี Phone เป็นแอป เอ เอฟ เค เกมอะไรก็ได้ ซึ่งมันจะเป็นทางออกให้ทุกคน ราคาเริ่มต้นวันละ สิบ บาทเท่านั้น แต่ถ้าโหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปเนี่ย กดเข้าไปเลยนะครับ ได้ลดครั้งละ ยี่สิบ บาทเลยนะ ถือว่าประหยัดไปได้มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถชำระเงินในแอปได้ เข้ามาที่เว็บการ ยู จี Phone แล้วกดปุ่ม Play Now เลยนะครับหลังจากกดปุ่ม Play Now เสร็จแล้วก็เลือกแพ็กเกจที่ต้องการได้เลย เลือกแพ็กเกจเสร็จแล้วก็กดซื้อเลยนะครับแล้วกดจ่ายต่อได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกวิธีการจ่ายเงินซื้อนะครับผม มีตัวเลือกอำนวยความสะดวกให้มากมายไม่ว่าจะเป็นธนาคารต่างๆ PayPal หรือ True Money แม้แต่ True Wallet ก็มี PromptPay ก็มา สะดวกสบายขนาดนี้ต้องไปจัด ยู จี Phone กันหน่อยแล้ว คอมจะได้ไม่พังอีอี Starbucks ร้านบริการเกี่ยวกับ Roblox มากมาย ไม่ว่าจะเป็นบริการ gift game pass ราคาถูกและไวแค่ ห้า นาทีก็ได้ของแล้ว ยังมีบริการเติม Robux แบบกลุ่มราคาถูกไม่ต้องใช้ password เข้ากลุ่มเพียงแค่ สิบห้า วันถูกกว่าเติมเองแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการฟาร์มเพชรฟาร์มด่านฟาร์มทอง หรือตัวละครไก่เพชรรีโล เกม Tower Defense ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Anime Defender All Star Tower Defense Anime Vanguard แม้แต่ Blox Fruits หรือ Blade Ball ก็ยังมี มีบริการอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกใช้กัน อย่าลืมไปสนับสนุน Starbucks ด้วยนะครับ ดี ซี Shop มีไก่เบ็ด map Fisch ขาย หนึ่ง บาท มีครบทุกอย่าง หนึ่ง เบ็ดไปจนถึง ห้า เบ็ด ไก่เงินไก่หินไก่ป่าก็มีขาย รับฟาร์มทุกอย่างในเกม บริการกด game pass ราคาถูกและรับเติม Robux แท้ ใครหารหัส map Fisch อยู่ เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ อย่าลืมไปสนับสนุน ดี ซี Shop ด้วยนะครับคลิปนี้นะครับ เรากลับมาเล่น Fisch มีเกาะใหม่นะครับ ที่ผมยังไม่ได้ไปสำรวจเลยนะฮะ Ancient Ice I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  แล้วเห็นบอกว่ามันมีเบ็ดใหม่ออกมาด้วยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะได้ทำตอนไหนเหมือนกันนะฮะ เออ ตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยว่างนะครับ ถ้ามีเวลาแล้วเดี๋ยวค่อยมาย้อนหลังอัปเดต หรือไม่ก็ข้ามอัปเดตนี้ไปก่อนนะฮะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้า เรือจม เอ้า เดี๋ยวนี้มันขับผ่านน้ำวนไม่ได้แล้วเหรออุ๊ยตรงนู้นมีฉลามอะไรด้วยครับนั่น ว่าอยู่ อะไรวะเนี่ย เกมมันเปลี่ยนไปขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ โดนฉลามกินได้ไหม ไม่ได้ครับ แหม เกือบได้ลุ้น อันนี้มีหลุมอะไรครับเนี่ย หลุมน้ำวนที่เป็นสีดำนะฮะ ลง ลงไปไม่ได้ด้วยนะ แต่มี Megalodon ว่ายวนอยู่นะครับ ลองเปิด Fish Radar ดูนะ อุ้ย มีโอกาสได้จริง ๆ ด้วยเหรอ โอ้ ตอนแรกก็นึกว่าผมมั่ว อ่ะ ไป Megalodon ผมลองเปิดวิกิดูแป๊บว่ามันจะกินอะไร เขาบอกว่ามันกินหัวฉลามนะครับ ซึ่ง เอ่อ หัวฉลามผมอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้ไม่นะ หัวฉลามผมหมด คือผมอยากจะอธิบายตรงนี้ให้ทุกคนฟังนิดนึงนะครับ ผมโง่นะฮะ ผมใช้เบ็ดอันนี้ มันตก Megalodon ไม่ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมรู้ตัวทีหลังนะครับไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้นดูไปก่อน โอ้ดูจากตรงนี้แล้วแบบดูตัวใหญ่มากเลยอุ๊ยข้างหลังมี เอ่อพระอาทิตย์กำลังขึ้นฮะวิววิววิวสวยดีนะ แต่แสบตาจัด
มันจ้าซะเหลือเกิน
ตาจะบอด ขอหน่อยเธอ ขอหน่อยเธอ Megalodon ขอมีอะไรดีๆ ในชีวิตบ้างจ้า แล้วถ้าเกิดอยู่ดีๆวิญญาณมันเอา Megalodon มาให้นี่ <laughs> เป็นไปได้ไหมผมว่าไม่น่าได้หรอกเนาะไม่นะมันมีคนมาแย่งผมตกแล้ว อย่านะตัวนี้เราจองนะอย่ามาขวางได้ไหมเราขอได้ไหมตัวนี้เราอยากเอาไปทำคลิปเราขอได้ไหม Megalodon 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 เฮ้ยโอ้โห Colossal Squid ได้หมึกยักษ์มาแทนนะเด็อ่ะตกตกมาไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมันดิ้นจัดจัดโอ้ดิ้นขนาดนี้เสร็จกี่โมงครับพี่พอแล้วหยุดดิ้นได้แล้วหยุดดิ้นได้แล้วพี่จ๋าพอกันทีพอเถอะนะ หืมตามแทบไม่ทันเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะพี่ใจเย็นนะผมตามจะไม่ทันอยู่แล้ว อยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งขออีกขออีกหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขยับสวย Colossal Squid อู้ได้ขนาดใหญ่ด้วยพันสามนะครับอ่าทำไมไม่เป็นไม่ไม่เป็น Megalodon เฮ้ย มีโปรมาตกอยู่ดีๆโปร warp มาเฮ้ยอย่า โอ้มันลอยกลางอากาศเลยอย่าขโมยเหยื่อฉันไปนะอย่าเอา Megalodon ของฉันไปเจ้าแฮกเกอร์เจ้า cheater โอ้ยโปรมันตกปลาโคตรรัวครับเนี่ยมันมันมันเพิ่งเหวี่ยงไปมันตกได้ เนี่ยมันเหวี่ยงไปแป๊บเดียวมันตกขึ้นเลยแป๊บเดียวจัดนะครับเร็วมาก แล้วเมื่อไหร่ Megalodon จะมาหาผม ขอร้องละถ้าพระเจ้ามีอยู่จริง เฮ้ยโปรมันขยับมันไม่ลอยกลางอากาศแล้วมันเนียน แหมตอนเมื่อกี้อยู่ดีๆก็วับมาเราเห็นนะมันตกอย่างรัวโอ้โหหมึกผมขอปล่อยเลยแล้วกันนะผมไม่จับแล้วครับเพราะมันเสียเวลาเดี๋ยวนะเขาบอกว่าขั้นต่ำมันห้าหมื่นโลเหรอ เฮ้ยแปลว่าผมต้องใช้ King Rod ป่ะถ้างั้นใช่ไหมงั้นผมไม่มีทางจับได้เลยนะ เอาผมลองใช้ King Rod ดูนะครับผมดูในวิกิมานะครับเพราะว่าไอ้เบ็ดเบ็ดไอ้สีแดงเมื่อกี้ของเราอ่ะขั้นต่ำมันจับได้แค่สองหมื่นกับเอ่อสามหมื่นมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วตัวนี้อย่างน้อยมันต้องห้าหมื่นก็แปลว่าเบ็ดแดงมันตกไม่ได้อะดิใช่ปะ ผมต้องเปิดเป็น ยู ไอ Navigation ว่ะผมไม่รู้ว่าผมสันนิษฐานถูกหรือเปล่านะที่ผมต้องเปลี่ยนเบ็ดมีคนใช้ King Rod เหมือนกันด้วยครับสีทองมาโอ้โหไม่ใช่ Megalodon ว่ะงั้นผมทิ้งเลยแล้วกันผมไม่จับนะครับมีคนได้หมึกยักษ์ด้วยฮะเฮ้ยสีทองมาโอ้โหไม่ใช่ตัวอะไรไม่รู้เนี่ยมันเป็นตัวอะไรไม่รู้ ปลาติดไฟขอ Megalodon มาให้ผมเถิดผมตกมาโคตรนานนานมากๆแล้วผมตกมาครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ มีคนเบี่ยงเวียงเบ็ดรัวๆด้วยฮะ เออ ขอร้องละ นั่นมันคือ sturdy rod ใช่ปะ ไอเบ็ดธรรมดาที่เพื่อนใช้กันอะมันมา มันไม่มาให้ผมเลยว่ะคุณผู้ชม ตกมา สี่สิบ นาทีกว่าละนะฮะ อืม ติดที่ตอนแรกเราโง่อะเดเราไปใช้ไอเบ็ดแดงอะเดจับไม่ได้ เท่าที่คิดอะนะ <laughs> เพราะน้ำหนักมันเกินครับ โอ้ยใครเหวี่ยงปลามาชนจอผมเนี่ย เฮ้ย มันเอาเรือออกแล้ว โอ้โห ดูทำตัวแม่อ่ะเราก็กลับมาเรือของตัวเองแล้วกันนะครับโอเคปลาตัวนี้ปล่อยไปเลยแล้วกันเฮ้ยมันวาร์ปกลับมาลอยทะเลอีกแล้วนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ต้องมายืนเลยไปไกลๆเลย ไปไกลๆเลยไอโปไม่เล่นด้วย นี่มันลอยมันลอยครับมันลอยเห็นชัดเลยนะไอ้นี่ ก็ใครอยากดูชื่อมันอีกทีนะครับอันนี้เลยนะ <laughs> เฮ้ยสีชมพูโอ้โหตกใจหมดเลยไม่ใช่ <laughs> มันแกล้งโปอีกแล้ว <laughs> ดูดิมันเดินบนทะเลอ่ะ โอ้มันของเรามันยังไม่ใช่ Megalodon สักทีเนี่ยเดี๋ยวครับนี่มันไม่ทนแล้วมันยืนบนบนทะเลเลยนะ ขอร้องละมาให้ผมเถอะนะตกมาจะชั่วโมงนึงแล้วครับมายืนบนเรือผมอีกแล้วนะฮะทั้งที่ตัวเองก็ยืนกลางทะเลได้นะแต่มันยืนบนเรือผมทำไมไม่รู้นะครับไอเดนรับหกสามเก้าหนึ่งฮะ โอ้โหหมึกยักษ์อีกแล้วผมปล่อยเลยแล้วกันถ้าหมึกยักษ์มา Megalodon ก็มาหาผมได้แล้วแหละนะ ผมเมื่อยมือมากๆเลยอะอะไรวะนะตัวอะไรอะ มันอ๋อ turkey <laughs> ไก่ turkey ว่ะโอ้โหถ้าโอ้โห Megalodon เลยไม่มามาไก่ turkey มาแหม เอาไก่มาแล้วกันครับได้ไก่ turkey มา มันช่วงใกล้วันขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมเออเห็นเพชรซิมก็มีนะครับผมวางแผนจะทำคลิปเพชรซิมอยู่แต่ยังไม่บอกแล้วกันนะว่าจะเป็นซีรีส์อะไรไม่รู้ว่าจะมีคนดูหรือเปล่าคลิปนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนดูหรือเปล่าก็เออทำไปก่อนแล้วกันบ่นๆไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ได้คลิปเองคือมันไม่ออกให้ผมจริงเลยเนี่ยไอ Megalodon เนี่ย ใจร้ายไปกันไหมมันจะไม่ให้ผมกินข้าวเช้าเลยใช่ไหมเนี่ยผมจะไปกินตั้งนานละ โอ้ยโหมันตกหมึกแป๊บเดียวได้เลยมันเพิ่งโยนไปไม่ถึงกี่วิมันตกแป๊บเดียวได้ โอ้ย เอ้าไม่ได้จะกดชวนเพื่อนสีชมพูโอ้โหไม่ใช่ Megalodon ว่ะหรือว่าผมทำอะไรผิดไปหรือเปล่าวะไม่นะมีคนมาแย่งผมตกอีกแล้วเบ็ดอะไรอะเบ็ดล่องหนเหรอ ทำไมผมไม่เห็นเบ็ดเขานะ วิมาแล้ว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 แล้วใช่หรือเปล่าใจเย็นใจเย็นนะไอวินใจเย็นนะค่อยๆตกนะเมื่อกี้มันเป็นสีลุงลุงมันเป็นเครื่องหมายสีลุงลุงได้โปรดละผมอยู่ตรงนี้มาชั่วโมงกว่าแล้วแล้วผมยังไม่ได้กินข้าวเลยผมหิวข้าวมากๆปล่อยผมไปเถิดปล่อยผมไปเถิดได้โปรดละขอร้องอ้อนวอนโปรดเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่าจูบปากเธอ มันเต้นไม่หยุดเลย
อย่านะอย่านะพอแล ว ขอ ขอเถอะ
ขอ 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 ขอได้ไหม ขอได้ไหม เอออย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้น ดิ้นแรง ดิ้นแรงไป ดิ้นแรงไป ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกเฮ้ย มาแล้ว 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 yes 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 โอ้ มี cutscene ด้วย โอ้ อุ้ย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 เกิดอะไรขึ้น โอ้ยอุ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 ้ยดึงไม่อยู่ ดึง ดึง ดึงไว้เพื่อน yes <laughs> โอ้ โอ้ จมน้ำเลย โอ้ โอ้ โคตรเหนื่อย เหนื่อยมากๆ โอ้ โอ้ ผมตกมาหนึ่งชั่วโมง ไอโปลงไปเดี๋ยวนี้เลยนะครับ อันนี้ชื่อโปนะ เผื่อใครเป็น mod อยากแบนก็แบนได้นะ โอ้ เหนื่อยมากๆอ่ะ โอ้ มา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 ได้เวลาไปนั่งดูฉลามของเรา มาผมดูตรงนี้แหละ อ่ะ ต้องเอานี้กลับมาครับ Megalodon เจ็ดหมื่นสี่พันโล โอ้ อุ้ยเจ็ดหมื่นสี่พันโลว่ะ โอ้โห ตามวิกินะครับ เขาบอกว่ามันไปได้ถึงแสนหกโลเลยนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราจะลองมาสุ่มหากันดูนะ ว่าเราจะหาได้ไหมนะครับสำหรับแสนกว่าโลเนี่ยเออเรามีตังค์อยู่ตั้งล้านสองนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไป up price ดูก็ได้เนาะโคตรเหนื่อยนะครับเหนื่อยจัดๆอู้เทียบกับตัวเนสซี่ <laughs> เฮ้ยผมมีตัวเนสซี่ใหญ่กว่านี้อยู่ไม่ใช่หรอใช่ไหมผมยังได้ขายปลาเยอะๆในตัวเลยนี่หว่าอ๋อไม่ใช่ดิเราเพิ่งตกได้มาเนาะอ๋อไอเนสซี่ยักษ์ผมเผื่อขายไปนี่หว่าจะเอามาเทียบขนาดสักหน่อยอ่ะ Megalodon ครับได้มาสักทีนะเดี๋ยวยืนถ่ายปกคลิปก่อนนี่ผมจะยืนถ่ายปกคลิปตรงนี้นะฮะแสงสีสวยดีในที่สุดเราก็ได้มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเอามาใส่ช่องแล้วเราไปตีราคากันดีกว่าเอ๊ะผมหาในช่องแบบนี้ไม่เจอว่ะเราต้องกด rarity ป่ะอ่ะไม่ต้องกดน้ำหนักเดี๋ยวอ่านี่ไงนะครับอ่ามาผมแสบตามากๆเลยนะครับตอนนี้ต้องไปพักแล้วนะครับอ่ะลองถามราคาดูนะครับว่าเท่าไหร่ขายได้ หมื่นเจ็ดพัน นะเออเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาสุ่มกันครับเรามีตั้งล้านสองนะฮะก็ลองหาเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของ Megalodon ให้ทีหลังแล้วกันนะครับคลิปนี้ได้สักทีนะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับผมลาไปก่อนสวัสดีครับ